หมดเทอมแล้วเรามาให้นักเรียนทำแบบประเมินกันดีกว่าค่ะ ก่อนอื่นให้เข้าไปที่เว็บ inskru ดอท คอม นะคะ กดไปที่เข้าสู่ระบบนะคะ ใครยังไม่ได้เป็นสมาชิกสมัครก่อนได้นะคะ สมัครฟรีค่ะ พอสมัครสมาชิกแล้วให้กลับมาที่เดิมตรงนี้นะคะ แล้วมาเลือกที่แบบประเมิน ให้เรามาที่หน้านี้นะคะ อันนี้เราเคยทำไว้แล้ว มันจะมีสรุปให้แบบนี้เลยค่ะ อันนี้ใช้จริงนะคะ มันจะมีสองแบบก็คือแบบประเมินท้ายคาบ แล้วก็แบบประเมินท้ายเทอมค่ะ กดสร้างแบบประเมินนะคะ เสร็จแล้วก็เขียนชื่อแบบประเมินลงไป แล้วมากดสร้างแบบประเมิน มันก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะคะ ให้เรามาเลือกแบบประเมินนะคะ ซึ่งแต่ละอันคำถามจะไม่เหมือนกัน ตอนนี้ของเราเป็นท้ายเทอมค่ะ กรอกข้อมูลให้เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วก็มากดที่สร้างแบบประเมิน มันก็จะขึ้นออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ เราสามารถเอา คิว อาร์ code นี้นะคะ ไปให้นักเรียนนะคะ แล้วก็กดคัดลอกลิงก์ตรงนี้ไปให้นักเรียนก็ได้ อันนี้เป็นหน้าตาแบบประเมินนะคะ น่ารักมาก นี่เด็กมันก็จะมีอะไรแบบนี้ให้นักเรียนทำได้ต่อไปเลย ก็จะเป็นตัวอย่างของแบบประเมินเมื่อเทอมที่แล้วนะคะ ที่ทำเอาไว้ น่ารักมากๆเลยนะคะ เราก็จะอ่าน feedback ของเด็กได้ทั้งหมด แต่ส่วนที่ชอบมากๆเลยก็คือส่วนนี้ค่ะ ถ้าเป็นแบบประเมินท้ายเทอมอะค่ะ เราจะสามารถดาวน์โหลดผลประเมินหน้าเดียวได้มาเป็น พี ดี เอฟ ซึ่งหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ดีมากๆเลย สะดวกมากๆ แล้วก็น่ารักมากๆ ใช้สะดวกด้วย ไปใช้เยอะๆนะคะ อยากจะบอกว่าเด็กๆชอบมากเลยค่ะ